ตอนนี้สุ่มเงียบเคลียร์เรื่องทรัพย์สินกันเพราะ
ครับ
ฝ่ายชายไปหาภรรยาคนใหม่ที่กำลังท้อง
แมนมันชัดไปหน่อย
เออ
มันง่ายไม่ใช่หรอก
ทำไมดูน่าเจือนๆ
ยังรักกันดีอยู่
ดีปกติเลย
ไม่มีอะไรเลยคือเหมือนกับว่าเราพาลูกไปเที่ยวแค่นั้นเลย
ค่ะ
ชีวิตอยู่กับตัวเลขมาตลอด
คือก็เชื่อว่าจริงๆตัวเลขอยู่รอบตัวเราอะครับ ตอนเช้าอย่างเช่นต้องตื่น8โมงเช้าเนี่ยเขาจะขอขยับเวลามาหน่อยอย่างเช่นตื่นมา7:59
ตื่นเวลามงคลอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยสมมติ
แม้กระทั่งลูกคลอด คุณดูเป็นนาทีเลยป่ะ
ก็ต้องดูเวลาเลย
ไม่ใช่ลงมีดคือเขาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เอาลูกออกมาเนี่ย เวลานั้นเวลาเกิด
เพราะว่าหลายๆคนบอกโอ้ชื่อแมนแมนปุ๊บ
<laughs>
เราก็โดนลวงสรุปแล้วเพิ่งมารู้ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แมนนี่นะ
อืม
แมนอื่น
อ่ะก็คือเอาง่ายๆเขาบอกว่าตอนนี้สุ่มเงียบเคลียร์เรื่องทรัพย์สินกันเพราะ
ครับ
ครับ
ฝ่ายชายไปหาภรรยาคนใหม่ที่กำลังท้อง
อืม
ขอต้อนรับแมนกับเกลสวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
โอ้ถ้าเป็นผมนะให้อักษรย่อหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะไม่บอกแมนแมนแมนมันชัดไปหน่อย
ะ
เออ
มันง่ายไม่ใช่หรอก
แล้วถ้าเป็นคุณเนี่ยเขาควรจะใช้อักษรย่อว่าอะไร
ไม่มี
<laughs>
ไม่เขาเขียนว่าโดยระบุว่าซุ่มเงียบรัดฟ้ามา
ครับ
อืม
เคลียร์ทรัพย์สิน
อืม
เสร็จแล้วคงแวะไปเยี่ยมเมียใหม่ เผลอๆกลับมารับผิดชอบแมนแมนสมชื่อ
เออแมน
อืม
ที่ไปทำใครท้องแต่มีโอกาสกลับมาบ้านทั้งทีไม่คิดจะเซฮายบอกนักข่าวหน่อยหรอ
แมนสมชื่อ อืม
อื
เออทำไม
ม
<laughs>
เห็นไหมเธอเขาใช้คำว่าบินลัดฟ้า
อ่า
บิน
ซึ่งเขา
ใครอ่ะ
ลัดฟ้ากลับมาเคลียร์
ตรงกับคู่นี้มากเลยนะ เขาบินมาจากสวิส
ฮะ
ไม่เกี่ยวเลยนี่แค่โยงอย่างเดียวเลยนะ
หนูไปเที่ยว
แต่มาด้วยกัน
เออมาด้วยกัน
ไป
มาด้วย
ไปด้วยกัน
ด้วยกัน
กัน
ด้วย
แต่คอมเมนต์กล
เคลียร์ตั้งแต่สวิสแล้ว
เฮ้ย
ายเป็นแมนการินเหรออี
แต่คอมเมนต์ไปที่แมนกาลินเยอะมาก
เออคอมเมนต์เป็นแมงกะลินเยอะเหรอ
เพราะว่าคำใบ้เขาบอกว่ายอมรับแบบแมนแมน
อ๋อ
คือชื่ออยู่ในเฉลยแล้ว
เขาแล้วบอกว่าชื่ออยู่ในเฉลยแล้วอย่างเงี้ยเออ
อืม ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ทำไมดูหน้าเจือน
ยังรักกันดีอยู่
ดีปกติเลย
อืม
ๆดีอยู่นะ
นะครับดีดิอ้าว
เขาบอก
<laughs> หน้าคุณพี่ดูแบบว่าไม่มั่นใจในตัวผมเลย
ไม่ก็ถามไง ก็ถาม
ครับ
คือเขาบอกว่าจริงๆอย่างคนไปโยงว่าเพราะไปสวิสกันมาเป็นเดือนหรือเปล่า
เฉยๆเออ
แล้วเพิ่งกลับมาปุ๊บมันก็เหมือนลัดฟ้ามาเกี่ยวเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะไม่มีอะไรเลยคือเหมือนกับว่าเราพาลูกไปเที่ยวแค่นั้นเลย
ค่ะ
เคลียร์ใจจบที่สวิตหรือเปล่า
ใช่ ไม่มี
<laughs> ขึ้นเสียงแล้วขึ้นเสียง
ไม่มี
แล้วทำไม
จี้เยอะจี้
จริง
กลับมาไม่บอกนักข่าวเขาหน่อยว่าเคลียร์จบแล้ว
เยอะ
ๆไม่มี
จะเอาให้ได้ใช่ไหม
สรุปแล้วอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็หย่ากันกระทันหัน
ครับ
เออเพราะอะไรอ่ะ
ตอนนั้นหย่ากันเพราะอะไร
คือไม่แต่ก่อนเนี่ยคือผมไม่ได้ใช้ชื่อว่าการินไง
อ่า
ค่ะ
แล้วผมก็แต่งงานกับเขาแล้วก็จด
ครับ
ในชื่อเก่า จนวันนี้ผมเปลี่ยนเป็นชื่อการินจริงๆเหมือนชื่อที่ใช้ในวงการ
อ๋อ
อ๋อคือเมื่อ
อืมอ๋อ
ใช่
ก่อนน่ะชื่อแมนการินคือชื่อในวงการ
ใช้ชื่อ ใช
ใช่
แต่ชื่อ่ในบัตรประชาชนไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
แล้วเพิ่งเปลี่ยนเร็วๆเนี้ยเหรอ
่
ก็เพิ่งเปลี่ยน
ค่ะ
อ๋อ
ตอนช่วงที่แบบว่าหย่าแล้วก็แต่งงานกันใหม่เพราะว่ากฎหมายมีอยู่ว่าถ้าจะจดชื่อใหม่เนี่ยมันแก้ไม่ได้นอกจากหย่ากันก่อน24ชั่วโมงถึงจะสามารถที่
แล้วค่อยไปจด
อ๋
จะจด
ใหม่
อ๋
ใหม่ได้
อนั่นเอง
อ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
แล้วช ชื่อเก่าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเก่าชื่อสุภโรจน์
อ๋อคือตอนจดทะเบียนแต่งงานคือสุภโรจน์
สุภโรจน์กับล่ดา
ใช พอเขา
อ่า
อ๋อ
เปลี่ยนแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากเปลี่ยนชื่อใหม่ทุกแพลตฟอร์ม
อ๋อ
เออ
โอเค
<laughs>
เออ
เนอะ
ใช้คำนี้ดีกว่า
อ๋อนี่คือ
อืม
ใช่
เหตุผล
เหตุผลแค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
แค่
ไม่ได้
ใช่
นั้นเลย
มีอะไรเลย
ใช่
ก็คือจดทะเบียนหย่าแค่ภายใน24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
แล้ว
ไม่
วันรุ่งขึ้นก็กลับมาจดใหม่
แต่
ชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่
การิน
เขาบอกหย่าการหย่าของแกเนี่ยแกก็ต้องดูเรื่องฮวงจุ้ยด้วย
ดูเรื่อง
เลิก
เลิกยาม
ฤกษ์
ยังไง
มันก็สำคัญเนอะ
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องของการปกติแล้วเนี่ยการที่คนจะคบกันเนาะแล้วก็มีการแบบว่า จดทะเบียนสมรสเนี่ยหรือมีการแบบสวมแหวนหรืออะไรที่มันมีความเป็นมงคลเนี่ยก็จะต้องดูเรื่องของฤกษ์เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะจดใหม่เนี่ยก็ต้องดูฤกษ์ด้วย
แล้วไอ้จดทะเบียนหย่าเนี่ยต้องดูฤกษ์ไหม
ดู
อันนี้ดูด้วยเหตุผลคือ
คือผมอาจจะดูฤกษ์ของการจดใหม่แต่ต้อง
อ๋อไม่ได้ดูเรื่องของการหย่า
ดูเลิกหย่าแล้วก็ดูว่าไปหย่าวันที่เท่านี้จะได้ไม่มีปัญหา
ภายใน ที่แบบ อ๋อ
จะได้ไม่เป็นจริงๆอย่างที่ทำใช่ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช
ก็ดูแต่ต้องให้อยู่ภายใน24ชั่วโมงนี้
่
ชีวิตอยู่กับตัวเลขมาตลอดคือยังไงก่อน
อยู่กับตัวเลขไหมอยู่กับตัวเลขตลอดนะ
ก็อยู่นะอยู่ตลอดเลยค่ะ
ก็อย่างแบบว่า เอาง่ายๆเลยบางทีแบบว่าเรื่องของการแบบตั้งนาฬิกาปลุกแบบเนี้ยครับเขารู้ว่าผมแบบว่าสามารถที่จะออกแบบ
อืม
time design ได้เนาะ
อืม
เขาก็จะเหมือนแบบว่าเฮ้ยตอนเช้าอย่างเช่นต้องตื่น8โมงเช้าเนี่ยเขาจะขอขยับเวลามาหน่อยอย่างเช่นตื่นมา7:59สมมุติเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยสมมุติ
ตื่นเวลามงคลอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
ตื่นนอนก็ยังต้องเวลามงคลเห
ตั้งปลุกอะ
ใช
รอ
จริงป่ะ
่
ทำลูกมันยังจับเวลาทำเลย
ให้เสร็จภายใน 30 วิอย่างนี้เหรอหรือไง
ฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ได้ มันยากไปต้องเริ่มต้น
ดูเวลา
อ๋อเวลาเริ่มกับเวลา
เริ่มต้น
เริ่ม
ใช่
เริ่มต้น
ต้นใช่ค่ะ
ทุกเช้าคุณต้องตั้งนาฬิกาเปลี่ยนไปทุกวันไหมเช่นวันจันทร์คุณจะตื่นเวลานี้อังคารคุณจะตื่นเวลานี้
ทุกวันแล้วแต่งาน
แล้วแต่งานแต่ปกติถ้าเกิดตื่น
อ๋อดูฤกษ์ที่จะไปทำงานว่าควรต้องตื่นเวลาไหนอย่างเงี้ยเหร่อ
ใช ค่ะอย่างแบบว่าทุกวันเนี้ยพี่แมนวันนี้ก็ใส่เสื้อสีอะไรดีถามทุกวัน
ก็จะถามทุกวัน
หรือแม้กระทั่งเลิกยามว่าคืนนี้สมมติคืนนี้เราจะมีลูกกันจะทำลูกกัน ก็ต้องดูเวลากี่โมงเป็นนาทีด้วยนะ
หรอ
โอ้โห
โอ้โหละเอียดมาก
หมายถึง 7:57 59
อ่า
อะไรอย่างนี้
ละเอียดมาก
7:57
เพื่อให้ติดดังสมหวังอย่างนี้เหรอหรือไงหรือ
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบว่า ให้เหมือนแบบว่า smooth ในเรื่องของการได้ลูกง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีในช่วงแรกๆที่เหมือนแบบคบกันแรกๆแบบใน
อ๋อ
เมืองชาวบ้านเขาไม่เห็นจะต้องดูเลิกเขายังมีกันเยอะแยะไปหมดเลย
ช่วงแบบ
<laughs>
มึงมานั่งดูโลกมึงมีอยู่คนเดียว
เอ้ย ไม่ได้มันเสียเชิงนี่นักพยากรณ์ตัวเลขไม่ได้เออ
เออนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
แล้วมันได้จริงๆไหม
ได้ไหม
<laughs> จะบอกไงดีอะ
ไม่ได้ลูกแต่ได้อย่างอื่น
คือเรา
<laughs> คืออะไรวะ
ไม่ใช่ก็คือว่ามันอาจจะมีในเรื่องของแบบความแบบเขาเรียกว่าความตั้งใจ
ค่ะ
อืม
การที่เรามีฤกษ์เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงความแบบเราตั้งใจว่าเราจะต้องแบบทำกิจกรรมหรือทำกิจการในช่วงนี้หรือมีการแบบว่ามีฤกษ์ดีๆในช่วงแบบนี้ตัดริบบิ้นตอนนี้เปิดบัญชีตอนนั้นหรือทำอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเรามีความตั้งใจอะจิตมันตั้งใจปุ๊บเนี่ยมันทำอะไรทุกอย่างออกมา smooth ง่ายขึ้น
อืม มันจะสำเร็จ อ๋อ
จนมาเจอแมนตอนหนูอายุเท่าไหร่
หนู15
15เจอครั้งแรกอายุ15ตอนนั้นแกอายุเท่าไหร่เกือบ30
ไม่
ไม
ไม่ถึงมั้ง
เออ
่
20ปลายๆ 20
24
เออ
ปี
ก็มากกว่ากัน10 ปี
24ห่างกัน ห่าง 9
ประมาณ10 ปี
ค่ะ
9
9
ปี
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 9 ปี10 ปีอ่ะก็มาเล่นละครด้วยกันเรื่องแรก
ใช่ค่ะ
จนมา รู้สึกว่าอายุมันห่างกันเยอะอ่ะ 10 ปีไม่เยอะหรอก
ไม่
ไม่เยอะนะ
ไม่ไอ้10
เยอะไม่เยอะ
หนูว่าไม่เยอะ
ปีไม่เยอะหรอกแต่ตอน
ธรรมดา
เออ
15เนี่ยสิมันรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วแกจะไม่คิดเปิดใจให้คนอื่นเลยเหรอวะ
ก็มีเขาคนเดียวเนี่ยแหละมาจีบหนูเนี่ย
เสียดายเสียดาย เป็นกู
เอาทำไมอ่ะ
พี่มด
สวยๆอย่างนี้กูจะเก็บก่อนแล้วค่อยแต่ง
<laughs> คิดไม่เหมือนกันในเมื่อเขาเจอคนดีแล้วเขาก็ปล่อย
เนาะ
เออเขาเจอคนดี
มือไม่ได้เนอะก็ต้องรีบเอา
โอ
ไง
ไว้
้ย
เออ
ไม่ตอนนั้นเราแบบว่าเราไม่รู้สึกว่าน้องเขาเด็กเกินไปหรอที่จะแบบอะไรเพราะเราก็20กว่าเราก็โตแล้วนะ
ไม่คือ เราก็คุยกับเขาในมุมของการแบบคอยแบบติวให้เขา
อื
ด้วยความที่ชอบ
อืม
ม
เลขเนาะสอน stat เขาสอน
อ๋อสอนเล ข
ช่วงนั้นช่วง
ไปสอนเลข
แคลคูลัสเขาอะไรอย่างนี้
แบบใช่เข้ามหาลัยอย่างนี้เขาก็แบบเออให้พี่ติวให้ไหม
อ๋
อ่า
ค่
ก็เป็น feel
อ
อยๆตะล่อมเข้าในนี้
แบบว่าแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่าในมุมแบบนี้
จะดูแลจนกว่า18แล้วค่อยว่ากัน
ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็เป็นแฟนตั้งแต่อายุ16เลย
<laughs>
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วเท่ากับไอ้แมนเป็นแฟนคนเดียวในชีวิตแกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห
คนแรกแล้วคนเดียวแล้วคนสุดท้ายของชีวิต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหโชคดีนะ
อืม
ไอ้เรื่องเบอร์โทรศัพท์คนอื่นจะยังไงไม่รู้นะแต่อีแมนอะสมัยแบบมันเป็นนายแบบที่เดินพร้อมแก
อืม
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 เอแห้งอะไรเงี้ย
นี่รุ่นหลังรุ่นหลัง <laughs> ไม่ทันละ
ก็พอๆกันแหละฉันว่ารุ่นพอๆกัน
แต่ไม่ค่อยที่จะ
น่าจะเป็นรุ่นน้องพี่น็อต
แต่ปรากฏว่ามันอะเป็นคนที่ดูเบอร์โทรศัพท์เก่งตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สมัย
เออ แต่ตอนนั้นยังไม่ฮิตกันนะเรื่องโทรศัพท์นะ
ตั้งแต่ไม่มีมันไปทัก
ใช่
อ๋อ
พ่อพี่อั๋นอย่างเงี้ยพี่อั๋นภูวนาถพ่อ
อ๋อ
อืม
พี่อั๋นมี0880พ่อพี่จะมีเนื้องอกนะครับมันท่องตั้งแต่เด็ก
เหรอ คือทักมาตั้งแต่เด็ก
ก็ทักคือเหมือนแบบว่าก็นั่งกันอยู่ประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนทักพี่อั๋นพี่อั๋นเขามีเบอร์ให้4เบอร์เนาะ
อืม
ก็ไปชี้เบอร์ที่2เนี้ยมีความเสี่ยงต่อเรื่องมะเร็งนะพี่อั๋นก็ตกใจเสียงดังเลย
อืม
แบบว่าเฮ้ยรู้ได้ไงเมื่อเช้าเพิ่งไปตรวจแล้วเจอ
แล้วพี่อั๋นก็มาเล่าให้ฉันฟังฉันถึงรู้ว่ามันดูเป็น
อื
อะไรเงี้ย
ม
แต่นี่คือเหตุการณ์สัก15 ปี
อืมอืม
ก่อนที่จะฮิตเบอร์โทรศัพท์กันตอนนี้
15 16 ปีอะ
ใช่
แล้วสติเขาบอกว่าคุณเอาตัวเลขทุกอย่างใส่โปรแกรมไว้เลยเหรอเก็บข้อมูลผ่านโปรแกรม
ก็เป็นข้อมูลแบบว่าทั่วๆไปครับอย่างเช่นบางทีรถเนี่ยมันมีการเก็บข้อมูลได้เยอะอย่างเช่นอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ได้หรือแม้แต่ไปสุสานรถก็ได้เจอตามท้องถนนที่เราแบบว่าเดินไปเจอหรือตามข่าวหนังสือพิมพ์ก็ได้แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาลง database แล้วก็รันโปรแกรม SPSS แล้วก็หา correlation ของเลขได้
มันเป็นเด็กอย่างนี้
เขาใช่
มันก็สามารถหา stat ออกมาได้
เขาไปจริง
แล้วมันเป็นตั้งแต่
เปอร์เซ็นต์
จริงจังมากอ่ะจริงจัง
เด็กๆมันเป็นอย่าง
เออเหรอ
เออ
นี้ตั้งแต่เด็กๆ
โอ้
รถทะเบียนที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเลขอะไรอะ
ก็อาจจะมีเลข3เป็นองค์ประกอบ
มีเลข3นี่
แต่ไม่ได้หมายถึงว่า3ต้องเกิดเสมอไปมันก็อย่างเช่น3อยู่กับเลข7อะไรเงี้ยก็มีโอกาสเกิดได้สูงที่สุดมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรเงี้ย3 กับ3
อืม
3กับ1 3กับ8อะไรแบบเนี้ยประมาณนี้
โอ้โอ้โห
อืม
ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบเลข3เลยเลข3มันแย่จังเลยอยู่กับรถมันไม่ค่อยดีแต่พอ
ๆอ่า อ่า
เออ
ไปเจอเลขที่หน้าอกนางงามดันชอบเลข3
เอ้า
เพราะว่าเข้ารอบลึกๆที่สุดก็คือต้องมีเลข3
มันอยู่ที่ว่าอยู่กับอะไร
ถ้า
อยู่กับ
อยู่ที่
ตำแหน่ง
อะไร
ตรงไหน
ไหน
อ๋
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเห
อ๋อเห
อ
รอ
รอ
ไม่ใช่ว่าสมมติสามเนี่ยมันใช่ไม่ใช่เลขที่จะไม่ดี
ถูกต้อง
อยู่แค่ว่าถ้าอยู่กับสิ่งอื่นๆอาจจะเป็นสิ่งที่ดี
อยู่กับอะไร
ใช่ใช่
ถ้าอยู่ความสวยงามอยู่กับความบันเทิงอาจจะดี
อยู่กับการแข่งขันจะดี
การแข่งขันจะดี
อ่า
คุณจีบไปยังคุยเรื่องตัวเลขนี่เหรอ
ตอนจีบเหรอตอนนั้นรู้สึก
ก็มาติวหนังสือนี่แหละ
นอกจากใช้วิชาติวมันต้องมีคุยเรื่องอื่นด้วยสิ
ติวหนังสือ
แล้วก็ทำการบ้านให้ด้วย
โอ้
อ่านหนังสือให้ด้วย
อ่านหนังสือแล้วก็สรุปเป็น mind map มาให้
ก็คือเป็นคนแบบ เขาเป็นเด็กเรียนเก่งอะเนาะก็เลยแบบว่าสรุปให้ทุกอย่าง
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เลย
ก็อย่างบางทีแบบว่าเด็ก
ตอนนั้นหนูชั้นอะไรลูก15
ก็ม
ม .6
16
สี่มห้ามหก
ช่วงจะ
ม .6
แถวเนี้ย
ม .6 จะเอ็น
ใช่ค่ะ
แล้วเอ็นติดไหม
ไม่ติด เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้เรียนพิเศษมาตั้งแต่แบบ
<laughs>
อ่า
แรกๆอะไรเงี้ยสมองแบบพวกวิชาการอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เข้าหัวมาก
เออ
เราก็เลยไปเรียนเอกชน
อืม อืม
เออ
พอไปเรียนเอกชนเราก็ไม่ทำอะไรหรอก เราก็ทำงานช่วงนั้นละครเราทำเยอะมากถ่ายเยอะมากเราก็แบบ
อืม
การบ้านคุณที่ทำ
ให้กันบ้าง
yes sir
ไม่เอาไปอ่านให้แล้วก็สรุปมาเป็น bullet
ทำ สวงสวอตเนี่ยนะทำให้หนูหมดเลย
จริงป่ะ
เฮ้ยเป็นคนชอบเรียนหนังสือเนาะ
แล้วคุณไม่ต้องถ่ายละครเหรอตอนนั้น
ชอบ ก็ถ่ายแต่ว่าถ้าเกิด
ก็ว่างก็ทำให้ได้
สรุปให้เขาทำสรุปให้เขา
มึงไม่เคยเห็นมันเหรอ
เคยแต่ไม่เคยเล่นด้วยกัน
มึงไม่ใช่มึงไม่เคยเห็นมันจริงๆมันไปไหนก็แล้วแต่มันก็จะเนี่ยบวกเลขคูณเลขมันจะมีเมื่อก่อนมันยังไม่มี
ใช่ไม่เคยเล่นด้วยกัน
iPhone มันจะมีเครื่องคิดเลขใหญ่ๆของมึงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเครื่องคิดเลขของเด็กไฟแนนซ์น่ะ
เครื่องแคลเครื่องแคลนะ
ไอ้นั่นน่ะเครื่องใหญ่ๆ
มันจะมีเครื่องอันใหญ่ๆ
เออ
มันพกของมันไปอย่างนั้น
อันหนึ่ง
พกไปตลอดเวลา
เอาไว้คำนวณน่ะเหรอ
มันเป็นอย่างนั้นอีน็อกก็กูถึงบอกถ้าสมมติถ้ามันไม่บ้านะมันเป็นผัวกูไปนานแล้ว
เออเว้ยเราก็ไม่เคยเจอคนพกเครื่องเลขนี้ไปเนาะ
โอ้ จริงจังมากอ่ะจริงจัง
คือสมัยก่อนไงมันเป็นเด็กเรียนไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียนสุดในห้องนะก็มีเด็กเรียนกว่านี้อีกนะ
ไม่มึงเป็นคนเพี้ยน
แต่เราชัดเจนว่าเราชอบเรื่องอะไร
อ้าว
ชอบเรื่องนี้ก็จะลงลึกเกี่ยวกับตัวเลขไป
เราก็ชัดเจนเรื่องนั้น
ค่ะ
แล้ว
เลย
ค่ะ
คุณคุยเรื่องอื่นเป็นไหมที่ไม่ใช่เรื่องตัวเลข
ก็คุยเรื่องอื่นก็มีหมดทุกอย่าง
ก็คุย
คุยเรื่องปกติได้ฮะ
ก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนวิศวะปกติแต่ก็คือถ้าเกิดแบบเราบางทีเรารู้สึกเราเป็นแกะดำด้วยซ้ำเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นเด็กเรียนเยอะ
เออ หนักกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โหมากนี่คือน้อยมากแล้วนะหลุด
ใช่
ทั้งกลุ่มมันเป็นอย่างนี้หมด
มาเนี่ย
นี่น้อยมากแล้วเหรอ
ใช่ใช่
หลุดมาเยอะน้อยมาก
มันเป็นคนสอนบอกพี่มดลองเอา159มาใส่กับพี่สิ
เออนี่ตลอดนะ159 ทุกคัน
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมันเป็นคนบอกนะ
เป็นคนบอกเลขนี้ด้วยเหรอ
มันเป็นคนบอกฉัน 159
แล้ว 159ตอนนี้ทะเบียนแพงมากเลยนะ
แพงมากขึ้นเลย
มันพูดกับฉัน
แพงมากเลยอ่ะเออ
ขึ้นสุด
ตั้งแต่สมัยมันยังไม่แกบอกรถฉันทุกคัน159หมด
ใช่ไง
อีนี่เป็นคนบอก
โห
ตั้งแต่159ไม่มีใครเอาอ่ะ
ตอนนี้ราคาแพงเลย
อืม
แพงมากขึ้นเป็นแสนแสน
159 159มันช่วยอะไรนะ
อ๋อเหรอ
มันช่วยอะไรอ่ะ
ก็ไม่เป็นเลข lucky number ของคนที่เกิดวันพฤหัสกับคนเกิดวันอาทิตย์ สองวันนี้ต้องใช้เลขกลุ่มพวกนี้เลย
อ๋อ
work มาก
อืม
แล้วอ่ะ
เอา ยังไงต่อ
ก็คือเลขตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเลข lucky number ที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันที่ผมพูดไป
จะสลับอะไรก็แล้วแต่สลับได้ไม่เป็นไร
ไม่อย่าสลับเลยเอาตามนี้เลย
ต้อง 159เป๊ะๆ
ต้อง 159
ใช่ครับ
เลยเหรอ
เพราะว่ามีความรู้สึกส่วนตัวว่าชอบเลขที่มันเพิ่มขึ้น
อืม
1แล้วก็5แล้วก็9คือชอบเลขที่มันมีการแบบเพิ่มจำนวนมีความรู้สึกว่ามันมีการเติบโตไปเรื่อยๆมีความแบบมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง
อ๋อ อ๋อ อืมแล้วอย่างวันอังคารล่ะวันอังคาร
อืม
วันอังคารก็ใช้เป็น365หรือ636ก็ได้
ก็อย่างที่บอกว่าเขาดูอะดูตั้งแต่สมัยแล้วฉันบอกอีแมนอย่างเช่นอีแมน รายการเนี่ยจะอยู่เนี่ยเอาอะไรติ่งอะไรเลขเสริมเข้าไปอะไรเงี้ย
เออ
มาบอกพี่มดเอาตัวนี้เสริมเข้าไปนะอะไร ก็สังเกตรายการที่เวลาฉันทำอะ
อืม
จะยาวถ้าฉันเปิดเองอะ
อืมใช่
อืม
อย่างน้อย10 ปีขึ้นถูกต้องไหม
ใช่ใช่
มันก็จะบอกพี่มดเอาเลขตัวนี้เสริมสิ
อืม
ฉากตัวเนี้ยตัวนี้มันเป็นอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
ไหน
อืม
ไหน
ไม่เอาโลโก้ใช่ไหมแต่แต่ละปีพวกแกจะไม่รู้หรอก
อันนี้โลโก้โลโก้
อ๋อนี่ไงเนี่ยมันแฝงอยู่ในนี้
อืม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
เป็นความลับเป็นความลับ
โลโก้ที่แบบว่า เฉพาะทีมงานเท่านั้นถึงจะรู้
อ๋อเฉพาะทีมงานถึงจะมี
เออ
ว่าจะบอกตรงเนี้ยใส่ตรงนี้เข้าไปนะเอาเลขตรงนี้ซ้อนตรงนี้เข้าไปนะอะไรเงี้ยมันก็จะมี
อืม
อืม
วิธีของมันอะ
อืม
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 คือก็เชื่อว่าจริงๆตัวเลขอยู่รอบตัวเราอะครับแล้วก็จริงๆการที่เรามีตัวเลข lucky number ที่มันมีความเหมาะสมกับเราจริงๆอะอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยมันเหมือนมัน synchronize กันมันก็มีโอกาสไปถึงเป้าหมายในจุดที่อยากไปได้ง่ายขึ้น
คู่นี้เขาจะเชื่อเรื่องการเสริมโหงวเฮ้งมากๆทุกๆเรื่องเนี่ยจะต้องดูฤกษ์งามยามดีมากถูกต้องไหม
อืม
ครับ
แม้กระทั่งลูกคลอด คุณดูเป็นนาทีเลยป่ะ
ก็ต้องดูเวลาเลยนาที
ผ่าออกเลยให้เวลา
ผ่าออก
ใช่
นั้นเลย
ตอนกี่
ใช่ครับ
ค่ะ
โมง
ลงมีดเวลานั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะ
เออ
อูแวะเวลานี้เหรอ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่ลงมีดคือเขาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เอาลูกออกมาเนี่ย เวลานั้น
เวลาที่เอาลูกออกมา
ใช่ค่ะเวลาเกิด
อ๋อนั่นคือ
อ๋อที่แบบเอาเด็กออกจากท้องอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลย
อ๋
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นแกดูเลขอะไร
อ
ก็ดูเลขที่มันมีความเหมาะสมกับวันนั้น นะครับอย่างลูกเกิดวันที่21เงี้ยก็ต้องดูว่าเฮ้ยวันนั้นเนี่ยมันมีแบบช่วงเวลาไหนที่มีความเหมาะสมที่สุด
แล้วแบบพ่อแม่ช่วงฤกษ์นี้ต้องแบบว่าเสริมกันลูกต้องเกิดช่วงเวลานี้เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เพื่อที่จะได้เสริมกันทั้งสามคน
อืม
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 อืม